สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะในช่วงเช้าๆนะคะ น้องใหม่เจ้าของเขาก็มาแล้วนะคะ ตื่นเช้ามายายก็ได้กินเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะพามาแม่แม่มาดูของฝากจากคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะ ว่ามีอะไรมาให้แม่ควานบ้างนะคะ พ่อกับแม่ฝากอะไรมาให้บ้างดูกันนะคะ มีหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็มะละกอ อันนี้ ส้มปลาจ่อม แถวอีสานเรียกปลาน้อยจ้ะปลาน้อย แล้วก็มีปลา ปลาแห้งนะคะ ปลาแห้ง ปลาแม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำมูลอำเภอสตึกนะคะ แล้วก็ ต้นหอมแม่ได้เอาต้นหอมมาให้ด้วยนะคะ มีฝรั่ง แล้วก็มีพริกนะคะ พอดีที่บ้านแม่แม่อยู่บ้านนะคะ แม่อยู่บ้านก็ปลูกหอม ปลูกพริกนะคะ ปลูก ผักชี ปลูก อะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นบวบ อันนี้เป็นบวบนะคะ <laughs> ดูบวบ บวบแห้งแล้ง แล้วก็ มีเสื้อผ้านะคะ แล้วอะไรที่อยู่ในลัง ลังกล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ ดูนะคะ ข้างในมีอะไรนะคะ อันนี้ก็อีกกล่องหนึ่ง นี่ไงปลาย่าง <laughs> อยู่ในลัง อันนี้เป็น ปลาส้มนะคะ แม่ทำเองนะคะ ก็จะทำเหมือนกับ เนี่ย ปลาส้มนะคะ เป็นปลาแม่น้ำมูลนะคะ เป็นปลาขาว ปลาตะเพียน อันนี้ก็อีกกล่องนึง อันนี้ก็ปลาส้มเหมือนกันนะคะ อันนี้แม่เขียนไว้ว่า อันนี้ยัง อันนี้ทำใหม่สามสิบก้อนยังไม่เป็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแล้ว ส่วนในถุงนี้ก็จะเป็นปลาย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกสด กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ ทำยังไงจะกินหมดเนี่ย นี่แหละค่ะของฝากจากคุณพ่อคุณแม่จากน้องสาวนะคะ ฝากเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ต้นหอมนี้แม่ก็ปลูกเองนะคะ พืชผักสวนครัวแม่จะปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกแล้วก็ขายพอได้ค่ากับข้าวนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็ไม่มีคะแนนส่งให้พ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ก็อาศัยปลูกผัก ขายได้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้ซื้อกับข้าวไปวัดไปวานะคะ แล้วก็มีฟักทองมาด้วยหนึ่งลูกนะคะ กับข้าวเยอะเลยนะคะ เนี่ยปลาอยากจะบอกว่าปลาแม่น้ำมูลนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาปลาตะเพียนนะคะ ตัวเล็กๆนี้ก็จะเป็นปลาขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาบู พ่อจะไปใส่ตะข่ายทุกวันนะคะ ไปใส่ทุกวันแล้วก็ตากเอาไว้ฝากมาให้แม่ควานได้กินนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ต้องกลับบ้านนะลูก แม่ฝากข้าวสารมาให้แล้ว แล้วก็ข้าวสารอีกนะคะ ข้าวสารแม่ก็ฝากมาให้นะคะ พ่อกับแม่บอกว่าไม่ต้องกลับบ้านนะลูก อยู่ อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวฝากมาให้กินนะคะ มีต้นหอมด้วย เดี๋ยวเอาไปปลูกเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปทำ แปลงผักปลูกต้นหอมนะคะ จะได้ กินนานๆด้วยนะคะ มะละกอแม่ก็เก็บมาให้ด้วยนะคะ พ่อกับแม่เป็นห่วงลูกสาวนะคะ กลัวลูกสาวกับหลานชายจะไม่ไม่มี อยู่มีกินนะคะ ก็เลยฝากมาให้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ แม่แม่ท่านใดสนใจก็ สั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ควาน จะส่งไปให้นะคะ พ่อกับแม่ก็ ที่ที่ได้มาเยอะๆนี้ทั้งข้าวสารด้วยนี้พ่อกับแม่ฝากมากับควานเล็กนะคะ พอดีควานเล็กไปทำงานก็เลยแวะไปรับ ไปรับ อีกเพื่อนคนนึงที่อยู่บ้านเดียวกับแม่ควานนะคะ ก็เลยได้ผ่านบ้านแม่ควานก็เลยได้ฝากมาให้ด้วยนะคะ ก็เลยฝากมากับควานเล็กนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เห็นแม่แม่เห็นเห็นพ่อกับแม่แล้วก็เห็นน้องสาวฝาก อะไรหลายๆอย่างมาให้แม่ควานก็ดีใจนะคะ ถึงมันจะ ไม่ได้หรูหราอะไรแต่ก็มีความสุขสำหรับครอบครัวของแม่ควานนะคะ เพราะว่าที่บ้านของแม่ควานก็จะอยู่กินกันแบบนี้นะคะ กินปลาแห้งปลา ปลาสดปลาย่างกันนะคะ กินอาหารแบบพื้นบ้านนะคะ อันนี้อันนี้ดิบนะคะ แม่ควานชอบกินแบบนี้นะคะ แม่ควานชอบกินดิบๆปลาจ่อมปลา น้อยปลาอะไรที่เขาเรียกกันนะคะ แม่ควานชอบกินแบบนี้นะคะ ข้าวสารก็ได้มาสองถุงใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็จะทำคล้ายๆกับเหมือนเหมือนกับแหนมหมูนะคะทำคล้ายๆกับแหนมหมู แต่อันนี้ปลาเราก็จะ ไป ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ ใส่ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ ก็ปรุงรส แม่ควานก็ทำเป็นนะคะ เคยหัดกับพ่อกับแม่นะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะของฝากแม่ควานนะคะ พ่อกับแม่ได้ฝากมาให้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยยามที่เรา ลำบากก็ยังมีพ่อกับแม่ที่ยังคอยเป็นห่วงเรานะคะ ก็ขอบคุณพ่อกับแม่มากๆนะคะ ก็ขอให้พ่อกับแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปีใหม่แม่ควานก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ได้ส่งคะแนนไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หนึ่งหมื่นคะแนน เป็น เป็นคะแนนไม่ใช่คะแนนจากการไลฟ์ขายผลไม้นะคะ เป็นคะแนนที่ได้จาก ทำประกันรายได้ข้าวนาปีนะคะ แล้วก็ น้ำท่วมนะคะ เขาก็ส่งมาเข้าบัญชีของแม่ควาน แม่ควานก็เลยโอนไปให้พ่อกับแม่หนึ่งหมื่นคะแนนนะคะ แม่บอกว่าจะเอาไปทำไปสร้างหลังคาโบสถ์ที่วัดของแม่ควานเองนะคะ ที่หมู่บ้านช้างบ้านทลาดนะคะ แม่ควานยัง ไม่มีคะแนนให้พ่อกับแม่ได้ไปทำบุญก็เลยส่งคะแนนไปให้พ่อกับแม่ได้ทำบุญนะคะ ทำหลังคาโบสถ์นะคะ เพราะว่าโบสถ์โบสถ์ที่วัดบ้านแม่ควานยังไม่เสร็จนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเล็กๆของแม่ควานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ